สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าเข้าสู่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาชมนะคะ รีวิวคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รีวิวคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทั้งสองรายการนะคะสองคันนี้นะคะ ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดส่งที่ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส ที Chris นะคะใบมีดคานล่างนะคะคันนี้จะส่งที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ระบบคริสเช่นเดียวกันนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับใบมีดคานมนนะคะ ใบมีดคานมนนะคะ จะส่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะสองคันนี้นะคะอยากจะบอกว่าคันนี้ดาวเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ระบบคริสนะคะคันนี้ใบมีดคานบนดาวเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะนี่ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ก็คือตัวรถใบด้านหน้าและผานพวนหลังนะคะ ตัวรถใบด้านหน้าและผานหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานยกร่องผานบุกเบิกผานพวนหรือว่าผาน ขุดมันนะคะ สามารถเลือกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้ตามต้องการเลยนะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะจำหน่ายรถไถมือสองทั้งสดและผ่อนนะคะแทรกเตอร์ฟาร์มจำหน่ายรถไถมือสองทั้งสดและผ่อนนะคะ สอบถามเส้นทางหรือว่าอยากเข้ามาชมรถที่ร้านนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่แทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ค่ะ ลูกค้านะคะจะได้การตรวจเช็คพร้อมใช้รอบคันนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคันตรวจเช็คอุปกรณ์แตกหักเช็คระบบไฟนะคะ แล้วก็เก็บสีให้ใหม่ด้วยแบบนี้เลยนะคะ เลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดคานล่างหรือว่าใบมีดคานบนนะคะ จะมีให้เลือกสองแบบด้วยกันนะคะ เป็น แอล สี่สิบ ใบมีดคานล่างก็ได้ หรือว่าเป็นใบมีดคานบนก็ได้นะคะ และมีอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ก็คือลูกค้าที่อยากได้เป็นตัวตักนะคะ ตัวบุ้งกีก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่นี่แทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นค่ะ